เวทีเล็กๆแต่ลีลาร้องรำของโบว์ดำ ลำซิ่งจัดเต็มเทียบเท่าเวทีใหญ่ด้วยสไตล์เพลงจังหวะสนุกสื่ออารมณ์ขันในบทเพลงตอกให้น้องแนเปิดตัวสาวเสียงดีจากเมืองร้อยเอ็ดในฐานะศิลปินหน้าใหม่ของวงการหมอลำ พ่วงดีกรีแชมป์หมอลำแห่งประเทศไทยเมื่อสามปีที่แล้วจนแจ้งเกิดได้อย่างภาคภูมิ ซึ่งความสำเร็จบนเวทีเกิดจากความพยายามศึกษาจนรู้จริงทั้งจากครูหมอลำและชั้นเรียนวิชาเอกหมอลำคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามจนมีทักษะรอบตัวทั้งพูดร้องกลอนลำหมอลำตามความสนใจของศิลปินสาวที่มีมาตั้งแต่วัยเด็ก
เป็นความฝันตั้งแต่น้อยเนาะค่ะ แต่ว่าการที่จะมาเป็นศิลปินเนี่ยหนูหนูไม่ตอนแรกบ่ได้คิดว่าสิมาเป็นศิลปินแบบว่าอยู่ค่ายอยู่อะไรเลย เพราะว่าเขามีความฝันเนาะค่ะ แล้วก็เรียนไปเรียนไปตามที่สิ่งที่เขามักหนูก็ทำไปเรื่อย มันก็มีโอกาสที่แบบผู้ใหญ่มอบให้แล้วก็เข้ามา
มันก็จะมีแบบกระแสดราม่าแบบหมอลำซิ่งอะไรอย่างเงี้ยยุคใหม่ ใช่ใช่ครับคือแบบว่าอ่าหมอลำซิ่งแบบบางคนที่เป็นหมอลำซิ่งแบบแต่งตัวโป๊เกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าพี่โบก็จะแบบ บอกว่าอย่างนี้แบบมันเกินไปนะงานนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเหมือนเหมือนเป็น อ่าตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ไปมาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าแอบแชทอยู่กับแฟนเพลงที่ไหนนะ จริงๆแล้วเป็นลำดับคิวเพลงค่ะ เวลาที่จะขึ้นเวทีทุกครั้งเนี่ยโบดำลำซิ่งก็ต้องมาดูเรียงลำดับว่าเหมาะสมหรือเปล่ากับงานนี้งานนั้นนะคะ อย่างบางทีเนี่ยสถานการณ์หน้างานเปลี่ยนก็ต้องคิดกันสดๆเลยก็มี แอบเห็นเนี่ยกระเป๋าน้อยเนี่ยคือเครื่องสำอางนะแต่ว่าเครื่องประดับก็มีเหมือนกัน
มีค่ะ แต่ว่าถุงอนาถามากเลย <laughs> ก็จะมีนะคะ บางบางทีถ้าเราแบบว่า แต่งตัวจัดเต็มเราก็จะมีแบบนี่ นางพญาด้วยค่ะแม่พญา
นี่แหละเขาบอกว่าหมอลำซิ่งต้องงามด้วย
ต้องงามด้วยค่ะ ต้องงามทุกคนโดยเฉพาะคนร้อยเอ็ดเนี่ยงามทุกคนนี
เพราะเราอะเกินร้อยอยู่แล้วใช่ไหม
่ เกินร้อยค่ะ หมายหมายถึงว่าหน้าตาหรือว่า อะไรเกินร้อย
ความงามเกิน
หรือว่าบ่พ่อนี่ก็บ่มั่นใจกัน <laughs> ก็จะมีค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะแบบเบาๆ งานเบาๆก็มาเบาๆ แต่ว่างานจัดเต็มก็แบบ
ถ้างาน
ก็จะเป็นกล่องแบบอะไรเงี้ยค่ะ
อลังนิดนึง
อลังลังเลยเหรอคะอ๋อลังเลยเลยแมนค่ะ
ทั้งลัง
เข้าพรรษาหน้าฝนงานน้อยกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเหลือเพียงงานแสดงตามอีเวนต์หมอลำซิ่งสาวและลูกทีมซึ่งส่วนใหญ่เป็นศิษย์รุ่นน้องช่วยกันปรับโชว์ให้เหมาะสมกับแต่ละงานและเวลาที่เหลือมากขึ้นยังเป็นโอกาสให้โบว์ดำ ลำซิ่งมีเวลาเต็มที่สำหรับการสอนศิษย์ที่วิทยาลัยดุริยางคศาสตร์ที่ตนจบมาเริ่มงานมาได้ราวหนึ่งเดือน แม้มีนักศึกษาเรียนหมอลำไม่มาก เช่นเดียวกับตนที่จบวิชาเอกหมอลำเพียงหนึ่งเดียวในรุ่น แต่อย่างน้อยก็นับเป็นเส้นทางวิชาชีพ ต่อยอดศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่สร้างดาวประดับวงการหมอลำ
สิ่งที่เราควรจะอนุรักษ์ก็คือวัฒนธรรมที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความนิยมของคนแต่ละยุคแต่ละช่วงแต่ละมันบ่คือกัน ทีนี้มันก็เลย อย่างหนึ่งก็คือการได้ create งาน เฮ็ดจั่งใดให้คนมัก เฮ็ดจั่งใดให้คนชอบ แล้วทำยังไงให้มันยังมีวัฒนธรรมแฝงอยู่ด้วย
จากศิลปินหมอลำซิ่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเวทีพื้นบ้านสู่เส้นทางของศิลปินในสังกัดค่ายเพลงดัง ทำให้งานส่วนใหญ่คืองานโชว์หน้าเวที ด้วยการแสดงที่ออกมาจากตัวตน ผสมผสานศิลปะการรำฟ้อนพื้นบ้านอีสาน สมเป็นหมอลำซิ่งรุ่นใหม่ขายความสนุก และยังตั้งใจถ่ายทอดมรดกลำกลอนแนวถนัดไปสู่รุ่นน้อง น้ำอ้อยแจ่มจิต ThaiPBS รายงาน
บอกไว้ก่อน